เสียงลมพัดเบาๆ เสียงวิทยุสื่อสาร ซ่า ซ่า ขาดขาดหายหาย เสียงฝีเท้าวิ่งบนดินชื้น มีบางคืนที่เส้นแบ่งบนแผนที่ไม่ใช่เส้นอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นเสียงระเบิดที่สั่นถึงหน้าอก กลายเป็นเงาคนที่วิ่งผ่านความมืด และกลายเป็นข่าวลือเพียงประโยคเดียว ที่ทำให้ทั้งแนวชายแดนเดือดขึ้นในพริบตา ยึดได้แล้ว คำสั้นๆ จากปลายสายวิทยุ เหมือนมีดกรีดความเงียบ ตามคำบอกเล่าที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในคืนนั้น มีรายงานว่าจุดยุทธศาสตร์ใกล้ปราสาทตาควายกำลังถูกควบคุม บางคนพูดถึงการวางลวดหนาม บางคนกระซิบถึงธงที่โบกสะบัดท่ามกลางหมอกและควัน แต่ในสนามจริงไม่มีใครเห็นภาพครบทั้งแผ่น มีแค่เสียง มีแต่แรงสั่นสะเทือน และมีแต่ความรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยน เสียงปืนใหญ่ไกลๆ ตุ้ม ตุ้ม ในความมืดเสียงบึ้มไม่ได้บอกว่าใครชนะ มันบอกแค่ว่าใครสักคนกำลังเสียเลือด มีรายงานในคำบอกเล่าว่า มีการยิงถล่มเป็นระยะระยะ ชื่ออาวุธถูกพูดซ้ำๆในวงสนทนา BM BM 21 บางคนบอกว่ามีผู้บาดเจ็บจากสะเก็ด บางคนบอกว่าโดรนบินต่ำเหมือนแมลงเหล็ก แล้วพุ่งเข้าใส่แนวที่ตรึงอยู่ ไม่มีใครกล้าพูดดัง เพราะทุกคำอาจกลายเป็นเป้าหมาย เสียงโดรนหึ่งหึงแผ่วๆผ่านหัว ขณะที่บนฟ้าเต็มไปด้วยเงาเล็กๆ บนพื้นดินเต็มไปด้วยร่องรอยรองเท้าและโคลน และในใจคนเต็มไปด้วยคำถามเดียวกัน ถ้าคืนนี้ปราสาทถูกยึดจริง พรุ่งนี้เช้า ใครจะเป็นคนได้ยืนอยู่ตรงบันไดหินนั้น เสียงวิทยุซ่า แล้วเงียบวูบ และนั่นแหละ คือจุดที่เรื่องนี้เริ่มน่ากลัวที่สุด ถ้าคุณคิดว่าปราสาทเป็นแค่ก้อนหินเก่าๆบนภูเขา คืนนั้นจะทำให้คุณเปลี่ยนคิดทันที เพราะในคำบอกเล่าที่ไหลบ่ามาอย่างไม่หยุด ปราสาทตาควายไม่ได้ถูกพูดถึงในฐานะโบราณสถาน แต่มันถูกพูดถึงเหมือนลูกกุญแจ เหมือนสวิตช์ที่ถ้าถูกกดเมื่อไหร่ ทั้งแนวรบจะเปลี่ยนทิศในพริบตา เสียงลมหายใจสั่นๆ ลองนึกภาพ ทางแคบๆผ่านป่า สันเขาที่มองลงไปเห็นเส้นทางเล็กๆ ซึ่งรถวิ่งได้ทีละคัน และพื้นที่สูงที่ใครยืนอยู่ก่อน ก็เห็นก่อน ได้ยินก่อน ยิงได้ก่อน ตามคำบอกเล่า จุดนี้เหมือนตาอยู่บนกระดานหมากรุก ไม่ใช่เพราะมันใหญ่ แต่เพราะมันค้ำเส้นทาง เส้นทางที่พูดกันว่าใช้เป็นทางลำเลียง เส้นทางที่ถ้าถูกตัด คนข้างหลังจะเริ่มขาดของ เริ่มขาดกระสุน เริ่มขาดการสนับสนุน และในสนามจริง สิ่งที่ขาดก่อนมักไม่ใช่อาวุธ แต่มักเป็นเวลา เสียงวิทยุซ่า เบาๆ ชื่อพื้นที่ถูกเอ่ยวนซ้ำๆในกระแสข่าว สุรินทร์ มีคนโยงไปถึงปราสาทคนา มีคนพูดถึงเนิน 350 บางเสียงไปไกลถึงเนิน 305 ที่อยู่ถัดจากจุดปะทะ ราวกับว่าหลังปราสาทหนึ่งแห่ง ยังมีอีกหลายจุดที่ต้องแย่งชิง เหมือนเกมที่ถอยไม่ได้ เพราะถอยคือเสียทั้งกระดาน แต่สิ่งที่ทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัว ไม่ใช่ชื่อสถานที่ เป็นความคลุมเครือที่เดินมาพร้อมกับมัน เพราะในเวลาเดียวกัน มีทั้งคนที่ยืนยันว่าคุมได้แล้ว และคนที่สวนว่ายังมีการยิงกันอยู่ บางคนบอกว่ามีการจัดแนวลวดหนาม บางคนบอกว่าเห็นเงาคนขึ้นไปบนขั้นหิน บางคนพูดถึงธง แต่แทบไม่มีใครพูดได้เต็มปากว่าภาพที่เห็นนั้นชัดแค่ไหน เสียงปืนใหญ่ไกลๆ ตุ่ม และนี่แหละคือเหตุผลที่มันกลายเป็นจุดเดือด เพราะเมื่อจุดหนึ่งถูกเชื่อว่าสำคัญพอจะคุม มันก็สำคัญพอจะทวงคืน และเมื่อมีคนเชื่อแบบนั้นพร้อมกันหลายฝ่าย เสียงแรกของการยิงจึงไม่ใช่คำถาม แต่มันคือคำตอบที่ดังเกินกว่าจะปฏิเสธ ในคืนนั้น ผู้คนไม่ได้นับว่าใครคุมพื้นที่ได้กี่เมตร พวกเขานับเป็นวินาที นับจากเสียงระเบิดหนึ่งไปถึงเสียงระเบิดถัดไป นับจากสัญญาณวิทยุที่ยังติด ไปถึงช่วงที่เงียบหาย และก่อนที่ใครจะทันตั้งตัวคำเดียวที่ทุกคนเริ่มกลัวที่สุดก็ผุดขึ้นในใจ ถ้าจุดนี้เป็นกุญแจจริง แล้วใครกำลังจะหมุนมัน
เสียงระเบิดไกลๆ ตุ่ม ตุ่ม เสียงดินร่วงจากหลังคา ใบไม้สั่น เสียงวิทยุสื่อสาร ซ่า ซ่า เสียงแรกมาแบบไม่ให้ตั้งตัว ไม่ใช่เสียงที่ดังที่สุด แต่เป็นเสียงที่ทำให้ทุกคนหยุดหายใจพร้อมกัน ตามคำบอกเล่าที่ถูกส่งต่อกันในคืนนั้น การยิงถล่มเป็นช่วงๆกลับมาอีกครั้ง ชื่อที่ถูกพูดซ้ำเหมือนคำสาป BM BM21 บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันตกตรงไหน รู้แค่ว่า ผืนสั่น และความมืดเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ด้วยแสงวาบสั้นๆ เสียงหวีดลมสั้นๆ แล้ว บึ้ม ทุกครั้งที่เสียงดังขึ้น มันไม่ใช่แค่เสียง มันคือช่องว่างที่เกิดขึ้นในใจคน ช่องว่างที่คิดถึงบ้าน คิดถึงลูก คิดถึงคำถามว่า ถ้าอีกลูกตกใกล้กว่าเดิม จะยังมีโอกาสโทรหาคนที่รักไหม มีรายงานในคำบอกเล่าว่า มีผู้บาดเจ็บจากสะเก็ด สะเก็ดเล็กๆที่มองไม่เห็น แต่พอสัมผัสร่างกาย มันคมพอจะเปลี่ยนชีวิตคนได้ทั้งชีวิต คนหนึ่งล้มลง ไม่ใช่เพราะหมดแรง แต่เพราะเลือดอุ่นๆไหลผ่านนิ้วมือของตัวเอง และในสนามแบบนี้ไม่มีใครมีเวลาร้องไห้ มีแค่เสียงสั้นๆว่า พาไป แล้วเงาคนสองสามคนก็ลากกันหายเข้าไปในเงาดำ เสียงรองเท้าลุยโคลน แล้วเสียงหอบ แต่ความน่ากลัวไม่ได้อยู่แค่บนพื้นดิน เพราะบนฟ้าตามคำบอกเล่า มีเสียงหึ่งที่ทำให้คนทั้งแนวเงยหน้าโดยไม่รู้ตัว โดรน หรือบางคนเรียก FPV เหมือนแมลงเหล็กตัวเล็กๆที่ไม่ต้องดัง แค่มีอยู่ก็ทำให้หัวใจคนเต้นผิดจังหวะ เสียงโดรนหึ่งๆใกล้ขึ้นนิดหนึ่ง แล้วเลือนหาย มันบินต่ำ มันมาเงียบ และมันทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนถูกมองเห็น แม้อยู่ในความมืด
เสียงลมหยุดกระทันหัน เหมือนโลกกลั้นหายใจ เสียงวิทยุซ่า แล้วมีเสียงคนพูดสั้นๆ เร็วๆ แล้วจู่ๆคำที่ทำให้ทั้งแนวเงียบไปครึ่งวินาทีก็หลุดออกมา ตัดเส้นทาง มันไม่ใช่คำสั่งที่ฟังดูยิ่งใหญ่ แต่มันคือคำที่ทำให้ทุกคนรู้ว่า เกมกำลังเปลี่ยนจากแย่งพื้นที่ เป็นแย่งลมหายใจ ตามคำบอกเล่าที่แพร่สะพัด มีการพูดถึงการโจมตีจากอากาศ บางคนเรียกชื่อแบบติดปากว่า S16 บางคนตีความเป็น F16 ในบริบทเดียวกัน แต่ไม่ว่าชื่อจะถูกต้องแค่ไหน สิ่งที่ทำให้คนหนาวจริงๆ คือ จุดหมายที่ถูกพูดถึง ไม่ใช่ค่าย ไม่ใช่แนวหน้า แต่เป็นสะพาน เป็นถนน เป็นเส้นทางที่คนจำนวนมากมองไม่เห็นบนกล้อง แต่ในสงคราม มันสำคัญกว่ากระสุนในแม็กซ์ซะอีก เสียงเครื่องบินห่างๆครืน แล้วค่อยๆจาง มีคำเล่าต่อกันว่าสองลูก สองแรงสั่นสะเทือนที่ไม่ได้แค่ทำให้ดินสะดุ้ง แต่ทำให้คำว่า กลับบ้านของหลายคน ไกลออกไปอีก เพราะถ้าเส้นทางถูกตัดจริง รถก็มาไม่ได้ ของก็มาไม่ได้ คนเจ็บก็ออกยาก และการช่วยเหลือทั้งหมด กลายเป็นการเสี่ยงชีวิตซ้อนชีวิต คุณอาจไม่เห็นอะไรในความมืด แต่คุณจะรู้ทันทีเมื่อมันเกิดขึ้น จากความเงียบที่ตามมา ความเงียบแบบที่ไม่ใช่สงบ แต่เป็นความเงียบของคนที่กำลังนับในใจว่า ยังเหลืออะไรให้ใช้ต่อ เสียงใบไม้ไหว เสียงก้าวเท้าหนักๆช้าๆ และนี่คือสิ่งที่โหดร้ายที่สุดของการตัดทาง มันไม่ต้องยิงใส่ใครตรงๆ แต่มันทำให้ทุกคนเริ่มขาดทีละอย่าง ขาดน้ำ ขาดสัญญาณ ขาดความมั่นใจ และสุดท้าย ขาดทางเลือก ตามคำบอกเล่า ยังมีการพูดถึงภาพถ่ายจากมุมสูง ภาพที่เห็นแค่ รอยดำ แค่ หลุม แค่ ป่าแหว่ง แต่สำหรับคนที่อยู่แถวนั้น รอยดำหนึ่งรอยอาจหมายถึงคืนที่ต้องวิ่ง หลุมหนึ่งหลุมอาจหมายถึงเส้นทางที่เคยใช้กลับบ้าน หายไป เสียงวิทยุซ่า มีประโยคขาดขาดหายหาย ในสนามจริง ข้อมูลไม่เคยมาเป็นประโยคสวยๆ มันมาเป็นเศษคำ เป็นเสียงตะโกน เป็นคนที่หอบจนพูดไม่ครบประโยค แต่ทุกเศษคำกลับชี้ไปทางเดียวกัน ถ้าการตัดเส้นทางเกิดขึ้นจริง มันไม่ใช่แค่ยุทธวิธี มันคือสัญญาณว่าฝ่ายหนึ่งกำลังพยายามปิดประตูของอีกฝ่าย แล้วคำถามที่น่ากลัวที่สุดก็ผุดขึ้นมาในหัวทุกคนพร้อมกัน ถ้าประตูถูกปิดแล้ว คืนถัดไปจะเปิดด้วยอะไร
เสียงลมหอบควันผ่านซากใบไม้ไหม้ เสียงโทรศัพท์สั่นทีๆแล้วดับ เสียงวิทยุซ่า ซ่า เหมือนกำลังหาสัญญาณความจริง
หลังเสียงสุดท้ายของคืนนั้นไม่ได้ตามมาด้วยความสงบ แต่มันตามมาด้วยการยืนยัน การยืนยันที่ทั้งโลกออนไลน์อยากได้ แต่สนามจริงไม่เคยให้แบบชัดๆ ตามคำบอกเล่าที่ถูกส่งต่อกัน มีคนพูดถึงการตรึงพื้นที่ พูดถึงลวดหนาม พูดถึงการจัดแนวใหม่ เหมือนทุกคนรู้กติกาเดียวกันโดยไม่ต้องมีใครบอก ถ้าคุณจะบอกว่าคุมได้ คุณต้องทำให้มันหลุดยากก่อน เสียงคีมตัดลวด เสียงโลหะกระทบกันเบาๆ แต่สิ่งที่ทำให้ลมหายใจของผู้คนติดคอ คือคำสั้นๆ อีกคำ ธง บางคนอ้างว่าเห็นธงโบกสะบัดท่ามกลางหมอก บางคนบอกว่าเป็นภาพชั่ววูบ บางคนบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ตั้งใจให้โลกเห็น เพราะในสงครามบางครั้งธงไม่ใช่แค่ผืนผ้า มันคือประโยคที่ตะโกนว่านี่คือของฉัน โดยไม่ต้องยิงเพิ่ม และเมื่อประโยคแบบนั้นหลุดออกไป อีกฝ่ายก็ย่อมมีประโยคของตัวเอง เสียงพิมพ์ชัดติ้งติ้งทีที คืนนั้นข้อมูลวิ่งเร็วกว่าเสียงปืน ตัวเลขเริ่มโผล่มาเต็มหน้าจอ มีคนพูดถึงผู้เสียชีวิต มีคนพูดถึงผู้บาดเจ็บ มีคนส่งคลิปสั้นๆ ที่ตัดมาแค่ไม่กี่วินาที แสงวาบหนึ่งครั้ง เสียงบึ้มหนึ่งที แล้วตัดจบเหมือนตั้งใจให้คนดูเชื่อมากกว่าที่จะเข้าใจ แต่คนที่อยู่ตรงนั้นเขาไม่ได้ดูคลิป เขาดูเลือด ดูผ้าพันแผล ดูเปลสนาม และดูสายตาของเพื่อนที่พยายามทำเป็นไม่เจ็บ เสียงเดินเร็ว แล้วเสียงหอบ เสียงคนพูดสั้นๆ ทั้งนี้ ตามคำเล่าบางสายมีการพูดถึงสะเก็ดจากการยิงถล่ม มีคนเจ็บที่ต้องรีบพาออก ในความมืดแบบนั้นไม่มีใครถามว่าคุมไหม มีแต่ถามว่ายังไหวไหม และคำตอบที่ได้บ่อยที่สุดคือการพยักหน้า ทั้งที่หน้าซีดเหมือนกระดาษ แล้วอีกชั้นของเรื่องก็เริ่มขึ้น ชั้นที่มองไม่เห็นด้วยตา มีคนพูดถึงภาพถ่ายมุมสูง ภาพที่เห็นเป็นป่าถูกฉีกเป็นรอย เป็นหลุมใหญ่ ๆ เป็นเส้นทางที่เหมือนถูกกัดหายไป บางคนชี้แล้วบอกว่านี่ไงหลักฐาน แต่ในอีกมุมหนึ่ง ภาพก็เป็นแค่ภาพ มันบอกได้ว่าเกิดความเสียหาย แต่ไม่เคยบอกได้ทั้งหมดว่าใครพูดจริง และใครพูดเพื่อให้คนเชื่อ เสียงวิทยุซ่า แล้วมีเสียงเงียบยาวหนึ่งจังหวะ และในความเงียบนั่นเอง ข่าวอื่นก็แทรกมา เรื่องคนแปลกหน้า เรื่องใครอยู่เบื้องหลังโดรน เรื่องเมืองชายแดนที่ผู้คนแตกตื่น บางชื่อถูกกระซิบถึงเหมือนเงาดำ บ่อยเป็ด เหมือนทุกคนกำลังมองหาคำอธิบายให้ความกลัวของตัวเอง แต่ท้ายที่สุดไม่ว่าคำอธิบายจะเป็นแบบไหน ความจริงที่หนักที่สุดยังคงอยู่ตรงหน้า คนธรรมดาเริ่มเก็บของ เริ่มปิดประตูบ้าน เริ่มอุ้มลูก เริ่มถามคำถามเดิมซ้ำๆ คืนนี้จะดังอีกไหม เสียงลมพัดแรงขึ้นนิดหนึ่ง และในขณะที่โลกยังถกกันเรื่องภาพ เรื่องธง เรื่องคำประกาศ ที่ชายแดนผู้คนถกกันเรื่องง่ายที่สุดในชีวิต น้ำพอไหม ยามีไหม สายชาร์จอยู่ไหน แล้วถ้าต้องวิ่งอีกครั้ง จะพาใครออกไปได้ก่อน เพราะสำหรับคนที่อยู่ตรงนั้น ชัยชนะไม่ใช่คำใหญ่ มันคือการได้ตื่นมาอีกวัน โดยยังมีคนที่รักอยู่ข้างๆ
เสียงเงียบ เงียบแบบที่ได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เสียงลมหายใจยาว เหมือนคนทั้งแนวเพิ่งรอดจากคลื่นใหญ่ และถ้าคุณคิดว่าทุกอย่างจบหลังคำประกาศ คุณคิดผิด เพราะในสนามที่เต็มไปด้วยหมอกควัน สิ่งที่มาถึงช้าที่สุด ไม่ใช่กำลังเสริม แต่คือความจริง ตามคำบอกเล่า คืนนั้นมีทั้งคนที่เชื่อว่าจุดยุทธศาสตร์ถูกยึดไว้ได้ และคนที่เชื่อว่ายังมีการปะทะเป็นระยะ มีทั้งภาพที่ถูกอ้างว่าเป็นหลักฐาน และความเงียบที่เหมือนปิดประตูใส่คำถามทั้งหมด โลกภายนอกเห็นเป็นเสี้ยววินาที แต่คนในพื้นที่ต้องอยู่กับมันเป็นชั่วโมง เสียงข้อความแจ้งเตือนติ๊ง ติ๊ง แล้วค่อยๆเงียบ คุณรู้ไหมว่าอะไรน่ากลัวที่สุดในคืนแบบนั้น ไม่ใช่เสียงดัง แต่คือเสียงที่หายไป สายโทรศัพท์ที่ไม่ติด วิทยุที่เงียบ ชื่อคนที่ถูกเรียกแล้วไม่มีใครตอบ และประโยคที่คนกลืนลงคอเพราะไม่กล้าพูดออกมา เขายังอยู่ไหม เสียงผ้าห่มถูกคลี่ เสียงเด็กสะอื้นเบาๆ ตรงไหนสักแห่งใกล้แนวปะทะ มีคนกอดลูกแน่นขึ้นหนึ่งครั้ง มีคนสูงอายุเงยหน้ามองฟ้า ทั้งที่มองไม่เห็นอะไร มีคนหนุ่มสาวยืนเฝ้าหน้าประตูด้วยมือเปล่า เพราะไม่มีอะไรให้ถือ นอกจากความหวังว่าคืนนี้จะผ่านไป และในขณะที่ผู้คนถกเถียงเรื่องใครคุมจุดไหน คนธรรมดาถามแค่เรื่องเดียว พรุ่งนี้ กลับบ้านได้ไหม
เสียงลมพัดผ่านใบไม้แห้ง สู้ ตามคำบอกเล่า มีการพูดถึงเส้นทางที่ถูกตัด มีการพูดถึงความเสียหาย มีการพูดถึงธงและสัญลักษณ์ แต่ไม่ว่าฝ่ายไหนจะพูดอะไร สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ความสูญเสีย มันไม่เลือกฝ่าย มันเลือกแค่คนที่อยู่ไกลพอ ใกล้พอได้ยินเสียงระเบิดชัด ใกล้พอจะเห็นแสงวาบสะท้อนในดวงตาคนข้างๆ และใกล้พอจะรู้ว่าหนึ่งก้าวพลาด อาจไม่มีโอกาสแก้ตัว เสียงวิทยุกลับมาซ่าเบาๆ เหมือนสัญญาณอ่อนๆ ในโลกที่ข้อมูลวิ่งเร็วกว่าลมหายใจ สิ่งที่เราทำได้คือ ฟัง อย่างมีสติ แยกคำว่ารายงาน ออกจากคำว่าความจริง แยกภาพชั่ววูบออกจากเรื่องทั้งเรื่อง และยอมรับว่า บางครั้งความจริงต้องใช้เวลา ก่อนจะปรากฏเต็มหน้า แต่ถึงอย่างนั้น มีความจริงหนึ่งที่ไม่ต้องรอให้ใครยืนยัน ทุกครั้งที่นาปะทะดังขึ้น บ้านเรือนจะสั่น เด็กจะสะดุ้ง ผู้คนจะหอบสิ่งจำเป็นใส่ถุง แล้วภาวนาให้ได้กลับมานอนบนที่นอนเดิมอีกครั้ง